สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2567 นะครับ พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับ วันนี้เดินทางมาหาอาจารย์สิงห์ นะครับ พามารับชมครับ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ มาแต่เหล็กเด่นนะครับผม เด่นบนเด่น 4 วิ่ง 4 เด่นล่าง 9 กับ 6 มา 6 นะครับ จับคู่บ่เข่าท่านผู้ชม นะครับ มีเขาไม่หลุดนะครับผม คอมเมนต์สุภาพนะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ ย่ามเขาเฮาก็ชื่นชมนะครับผม ย่ามบ่เขาเฮาก็ให้กำลังใจ นะครับ เพิ่นก็อยากให้ถูกสู่งวดพุ่นละครับผม แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับ ถ้าฮู้เพิ่นก็ให้ตัวเดียวไปเลยท่านผู้ชม นะครับ เอา เข้าไปฟังนำกันนะครับ เพื่อได้ไปหาหยิบจับ ลอตเตอรี่นะครับ สลากกินแบ่งนะครับท่านผู้ชม มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม อาจารย์อยู่พอดี นะครับ ล่มท่านผู้ชมครับ ยืนอยู่ข้างนอกเสียงล่มแน่ <laughs> สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ ชุดเต็มของอาจารย์เขาอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ นี่ท่านผู้ชม นะครับ ชุดเต็ม นะครับ วิ่งบน 4 เด่น 4 รอง 1 อันนี้ชุดที่อาจารย์ให้ผมตองวดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
บ่าวเฒ่าจดไปมี 61 แต่ว่าให้บนมาล่างท่านผู้ชม
บนมาล่าง
และก็โค้งสุดท้ายมาหาอาจารย์ อาจารย์ให้ชุดนี้ นะครับ ครบบน เด่น 4 กับ 6 นะครับ
เด่น 4
แต่ว่า 61 นี่
ตอนเลขวิ่งเขา 6
6
6 ตรงๆเลยนะคะ
61 ตรงๆ มาล่างท่านผู้ชมนะครับ
ให้บน ออกล่าง
แต่ว่า 4 นี่มาเลขวิ่งนะครับ
เลขวิ่ง 4 บน 4 บน
ครับ
ตัวเลขล่างให้วิ่ง
9 กับ 6
มา 6
มา 6
ตัวจับพวกเขา
ครับผม เอาสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
แม่เพิ่นว่าเอาชุดเต็มเขาอยู่เด้อสันแม่เพิ่นว่า
เดี๋ยวจะปิดพัดลม เสียงลมเขาพูด
เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจังมาเบิ่งนำกัน อันนี้ นะครับ ชุดล่าง มาตัวร่องท่านผู้ชมจับคู่บ่เขา ให้บน 61 61 ผันมาล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ให้บนลงล่าง
เอานะครับ มีเขามีหลุดท่านผู้ชม ได้แล้วมั้งครับงวดนี้
ได้แล้ว
ได้แล้วอาจารย์ว่า <laughs>
ครับ
เอา นี่ครับ
5บน5ล่าง
หาบนหาล่าง
ครับ
ครับเซียนตัวจริงบ่ต้องรอดหรอกท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์ว่าออกปุ๊บได้เลย เว้นแนมือสองมือเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม วิ่งบน5กับ2
ครับ
ฟันไปที่5
ครับ
2 1 2 5 2 3 5 1 5 2 5 3
ครับ ครับ
ในชุดบนครับ
ชุดบน
ครับ
นะครับ
เม็ดเดียว5225ครับ
หาสองสองหาเลย
กลับเลย
โอ้กลับตัวไปนำ
ครับผม
2552ชุดบน
ครับ
เหล็กเด่นกับหากับ2วิ่งบนเด่น5รอง2
ครับ
จับคู่มานำกันเลย
ครับ
โอ้21 25 23 51 52 53 โอ้มั่นใจ52เลยนะครับชุดบนอาจารย์
ครับ
มั่นใจ52เลยบ่
มั่นใจ
2552
2552ครับ ตัวผมว่า2ตัวนี่มันน่าจะ
งวดนี้บ่ได้ให้ชุดเต็มบ่อาจารย์
ฮะ
นี่ชุดเต็มเขาอยู่ได้อท่านผู้ชมเด้อ
ครับครับ
แต่ว่าให้บนมาล่าง
ครับให้บนมาล่าง
แต่ว่าเลขวิ่งอาจารย์ถือว่าแม่น
ฟันไปที่4ครับ
เด่นที่ 4นะครับท่านผู้ชม
ขาด43
ขาด43นะครับ
ฟัน 41
41 44 64 74 04บ่มี43ท่านผู้ชมบ่มี43
04
44ก็มี41ก็มี เอาชุดล่างอาจารย์
ชุดล่างวิ่งล่างไปที่5กับ3
ครับ
50 53 51 52 59
ครับ หาคู่
หาคู่ครับฟันไปที่53
ครับ ฟันไปที่53
ล่อง50
ล่อง50
ครับ
โอ้50อีกแล้วท่านผู้ชม
ครับ
50เบาเถาไม่อีกแล้ว หากับ3นี่มานำกัน
มีสิทธิ์มานำกันครับ
บ่มี หลักร้อยให้
หลักร้อยนี่เป็นเลขคู่
งวดนี้ หลักร้อยเป็นเลขคู่
แต่ผมไม่ได้กันออกมาสิ
ถ้าในการให้มาครับผม
เมื่อกี้กับคู่เด้
ครับ
046ผมไม่ได้จับ8 ตัวจับมา8เลย
แมน หลักร้อย ครับ
เมื่อกี้หลักร้อยคู่งวดนี้หลักร้อยกับคู่อีก
ครับ
เดี๋ยวให้ผมกันก่อนจะจับเลขคู่นะมาจาก2คู่
จังว่าผมมากันนึกอยู่นะครับเอ้า อาจารย์สิงห์ให้อยู่นะ 61โอ้มาโค้งสุดท้ายอาจารย์ตัดให้เนาะ
ครับ ตัดครับ
ตัดให้เพราะว่าอาจารย์เด่นบน
ครับ
เด่น4รอง1
ครับแต่ว่าเลขวิ่งผมวิ่ง4นี่ก็
แมน
มาอยู่ตัวจับคู่ผิด
นะครับให้ตั้งแต่ 40 41 44ขาม 43
ให้ สี่ 46ความตัวนึง
46พร้อม
ขาม
47พร้อม
ครับ
มีเขามีรถนะครับท่านผู้ชม
ขาม 43 ครับ
มาหาคือเก่านะครับผม
ครับผม
เอางวดนี้อาจารย์เน้นให้แล้ว นะครับหลักร้อยงวดนี้คู่คือเก่าบ่ครับผม
หลักร้อยเป็นเลขคู่ครับ
เป็นเลขคู่
02468
02468เลขคู่หลักร้อยอาจารย์ว่า
มีหาตัว เมื่อกี้ก็มีหาตัวแต่ผมจับมา3
ครับ
8บ่ได้ออกมา
ครับ
<laughs> เอา046มา8
นะ
ครับผม
เอานะครับล่างผู้ใดมักนะครับเน้นให้53กับ50นะครับไปหาสั่งจองหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ชุดล่างนะครับ5คู่50 53 51 52อุ้ย52นี่ตรงกันบนล่างนี่เลยอาจารย์
มันจะตรงกันทุกตัวเลยนะครับ
ครับ หาหนึ่งพร้อม
ครับตรงเบิดเพราะมัน
เพราะว่าเด่นหาบนล่าง
เด่นห้าบนล่างครับ
มั่นใจ
53 ก็ตรงกัน
หา มั่นใจหาเลยเดี๋ยวอาจารย์งวดนี้
มันใจหาครับถ้าวิ่งคือวิ่งหาบนล่างเลย
ครับ
ครับ เพราะว่าบ่เบิ่งบ่น่าพลาดคือเมื่อกี้ผมก็มั่นใจ4 เพราะเลขตัวนั้นมันชนมันมาเบิดเดะน่ะที่เราเบิ่งกัน
ครับ ครับ
มันออกกัน221ดูเลข1รอง4กับ5น่ะ
ครับ
บัดนี้มันชน4กับ4มา เออบัดนี้เลขวันอาทิตย์มันก็
เอา
เข้าเด้
เลขประจำวัน
เออ
มันออก221
ครับดูที่หลักหนึ่ง
221 4 กับ 5 มา
ระวัง 4กับ 5 มา4
4นะครับงวดนี้มันออก
43
6กับ 7ลงท้ายที่3เด่น6กับ7ที่อาจารย์งวดเนี่ย
ครับ เด่น6กับ 7
แต่ของอาจารย์ไม่มีติด6กับ7งวดเนี่ย
ครับครับครับ
ไม่มีติด6กับ7นะครับ
ครับผม
อันนี้ชุดครบบนของอาจารย์ที่อาจารย์สรุปให้โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม อันนี้ตองวดของอาจารย์ ชุดเต็ม61ให้บนมาล่างก็ถือว่าบ่เข้า
ครับ
นะครับแต่ว่าตัวเลขมาอยู่ท่านผู้ชมนะ61นี่ นะเพราะว่าอาจารย์วิ่งบน4กับ1งวดที่ผ่านมา เด่นที่4มีตั้งแต่0 4 4 1 4 4นะครับเน้น6 4โอ้มา4 3เนาะอาจารย์เนาะ
แต้มเดียว
อันนี้61ก็มีอยู่ท่านผู้ชมบ่เขานะครับท่านผู้ชมให้บนมาล่าง เพราะว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ ตัดให้เน้นคักๆคือ6 4 6 4 0 4 4 1นะครับมาตะเล็กวิ่ง
ครับ ครับ ครับ
เอา งวดนี้ก็ตามนี่แคปหน้าจอ
ครับผม
นะครับ
ห้าบนล่าง
5บนล่าง
ครับ
ผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับ
เม็ดเดียว
ลอตเตอรี่
เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียวบน25
25 21
เม็ดเดียวล่าง 53
ครับแค่นั้นครับ
วิ่งบน5เด่น5รอง2ล่างเด่น5รอง3ท่านผู้ชม หามาบนมาล่าง หา1หา2หา9ชุดล่างนี่เป็นตัวร่องบ่อาจารย์เป็นตัวกันบ่
ครับ
ตามสูตรนี้ชนหาหลายบ่อาจารย์หรือจังได
มีแต่หาไว้ต่อย
มิแต่หาไว้ต่อย
ครับ พอเลขติดหา ระวังหา
ครับ
หาบนหาล่างมันมาส้นกันเลยเด้
ครับ
ถ้าตัดออกมันเหลือบ่หลายตัวเด้
มั่นใจตัวนี้เลย
มั่นใจผมมั่นใจ2552ครับ
เสียดาย61เนาะอาจารย์เนาะบ่เป็นหยังเอาไหมท่านผู้ชม
เอาไหม
เอาไหม <laughs> อาจารย์ว่าหาละงวดนี่
หาบนหาล่างครับ
หาบนหาล่าง
หาบนหาล่าง
นี่ครับ
25บน53ล่างครับ
บ่ได้เขียนครบบนครบล่างเห็นบ่อาจารย์งวดเนี่ย
ยังมาเทียบหน้าครับเดี๋ยวผมสิตัดครับ
หลักร้อยเป็นคู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
หลักร้อยเลขคู่ครับผม
0 2 4 6 8 ถ้าหลักร้อยผู้ใดมัก
ครับ
นะครับชุดบน6คู่ชุดล่าง5คู่นะครับถ้าผู้ใดมักตัวเดียวเอาตัวที่วงเลย เป็นบ่อาจารย์
ครับ ครับผม
ชุดบนวงให้ที่25นะครับ
ครับ
ล่างวงให้ที่53นะครับรอง50 50จะสิ้นปียังท่านได้มาได้อาจารย์จะบ่มานี่บ่งวดสุดท้ายของปีบ่
บ่แน่เด้
อาจารย์
บ่แน่บ่แน่
เออ
มีสิทธิ์เป็นไปได้
จังว่านะครับ
ครับ
งวดที่แล้วก็มักอยู่กับบ่มา
ครับ
ชุดบนเอาอาจารย์25
ครับผม ชุดบน25ครับ
ตัวร่อง21กับ23
สองกับสอง
เอา2332จะมาอีกบ่อาจารย์บัดนี้
มีสิทธิ์คือเก่า เป็น
ครับเลขพี่น้องมาดีเนาะอาจารย์เนาะ
เลขพี่น้อง 4334ก็มาแล้วบางที
ครับ
ฟัน41กับ44อยู่เนาะ
เอาผู้ใดมักชุดล่างก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม53ตัวเน้นๆคือ53 ตัวร่องคือ50เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับผม
ตัวกัน51 52 59นะครับชนกันบนล่างคือ51กับ52นี่แหละติดไว้เลยบนล่างเนาะอาจารย์
ครับผม
เอานะครับจังมาหาอาจารย์อีกรอบหนึงแต่ว่าอาจารย์ก็วงกลมให้แล้วล่ะนะครับหาผู้ใดมักก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ถ้าบ่มักก็เบิ่งซื่อๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
มีเขามีหลุด แต่ว่าแนวทางของอาจารย์งวดก็ถือว่ามาอยู่61
ครับ
เนาะอาจารย์
ตัวเลขวิ่งติดอยู่จับคู่
เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เอาขอบคุณอาจารย์ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณ FC ครับผมให้โชคให้มานพอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า